แม่ไปก่อนแม่เดินนี้เลยนะ ซิ่งเลย
เอาแม่ไปก่อน
ขึ้นรถ ไป ที่หลังไม่รู้ ข้างหลังต้องเตรียมไปด้วย ไม่รู้ว่าจะเยอะแยะ ได้ไม่ได้เป็นงานหน้า ขวางใช่ไหมบอกสิบอก ต้องบอกนะว่าหลัง
คันไหนครับ โอเค เอาไว้ไหนดีครับ
โอ้โห
พี่หวานพี่หวานพี่หวานเดี๋ยวนี้
เลี้ยวซ้ายซ้าย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
บาย
มีอะไรจะฝาก
แวะปั๊มไหมแวะปั๊มไหม ถามเลยถามเลย ถามเลยถามเลย เข้าไม่ถึง
ข้างทางได้เลยครับ ระวังรถนะครับ มันเป็นเอ่อรบกวนออกจากเลน
ไม่ได้ยังไม่เห็นเลยไม่เอายังไม่ออก
โทษนะครับโทษนะครับ
พี่การไว้หน่อยไว้หน่อย นี่เขาต้องทุบสถิตินะนครปฐม เจอนครปฐมยังไม่เลยยังไม่เจอเลย
ค่อยๆออกไป แล้วเดี๋ยวผมจะกันไป เพราะว่าเดี๋ยว
อะไรนะ
พร้อมแล้ว
อุ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะ ถ้าจะขี่ได้ไหมพี่การ เออไม่พูดแล้วไปจริงเหรอ บ๊ายบายพี่การ
บาย ขอบคุณมากนะวันนี้ น่ารักมาก
แล้วไปพูดแล้ว
เสียงดังสะใจ
ไม่ต่อแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว พอแล้วครับพอแล้ว
ครับ
แวะปั๊มไหม
ไม่แวะแม่รอกินข้าว บ๊ายบายเจอกันนะครับขอบคุณมาก
ครับ ครับ
ไม่
ขอบคุณมากเลยครับ ระวังรถนะครับ ระวังรถด้วยนะครับ